ป๊าดพี่น้อง
โอ้มาพ้ออีกแล้วจ้า
ว่าแต่สิบ่หมานเห็ดปวกอีกแล้วครับมื้อนี้
อ้าวพ้อแล้วจ้ะพี่น้อง
มาพ้อเป็นหมู่อยู่เนาะ
จ้ะ
ออกเป็นจุ่มครับ
บ่ได้ออกติดกันแฮงเนาะ
ดอกกำลังงามเนาะ
โอ้ย
อยู่นี่อีกจุ่มหนึ่งครับ
พ้ออีกแล้วจ้า
งามมาโพนนี่มาพ้ออีกครับ
แต่ว่าโพนนี่งามเด้เนาะ
โอ้ยพี่น้อง
โอ้ยพอจะเห็นจ้ะพี่น้อง
เมื่อวานบ่เห็นเนาะโอ
โอ้้ย
ย เป็นสันเลยครับ
เป็นสันเลยจ้า สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าจ้าพี่น้องพาเขาปลาคือเก่าจ้าไปดูไปชมกันจ้าสิมาเฮ็ดหยังจ้าไปกันเลยจ้า
ครับก็กราบสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับเช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดเช้ากอย ในเช้าวันศุกร์วันที่ 16 เดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2567 ครับ หมายพิกัดที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลในคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ เช้ามื้อนี้ก็มาลุ้นมารับชมกันครับพี่น้องว่าสิได้สิมาเฮ็ดหยังกันแน่ครับ ช่วงนี้เห็ดก็เริ่มห่างเริ่มว่ายครับพี่น้องเห็ดหน้าแหล่เห็ดกอก็เริ่มห่างครับ ไปลุ้นมานํกันครับมื้อนี้ว่าสิได้สิมาเฮ็ดหยังกันแน่ครับไปครับ
กอแดงดอกแรกจ้ะ
จุ่มหนึ่งครับ
ดูงามมันเนาะ
กอแดงครับ
โอ้ย ดอก ขาใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง พี่จ้ะ ดูนะ บางเรื่องเลยจ้ะพี่น้อง
จุ่มหนึ่งครับ
เมื่อวานก็มาเนาะบ่เห็นจ้ะ
จุ่มงามเนาะ
ดอกนี่ แบบงามจ้ะ นี่ จุ่มงามอีกจ้ะพี่น้อง กอแดงจ้ะ
ป๊าดพี่น้อง
โอ้มาพ้ออีกแล้วจ้ะ
ว่าแต่สิบ่หมานเห็ดปวกอีกแล้วครับมื้อนี้
อ้าวพ้อแล้วจ้ะพี่น้อง
มาพ้อเป็นหมู่อยู่เนาะ
จ้ะ
ออกเป็นจุ่มครับ
บ่ได้ออกติดกันแฮงเนาะ
ดอกกำลังงามเนาะ
งามแม่นบ่นะ ว่ามันเพิ่นเบิดเนาะ ยังอยู่จ้ะ เฮ้ย พุ่นน่ะ เมื่อวานนี้จูมเนาะ
เมื่อวานนี้สิจูมงามเนาะ
จ้ะ
นี่ก็กำลังงามครับ
กำลังงาม
ครับ
อุ้ย นี่ก็งามมากค่ะพี่น้อง อุ้ย
อยู่นี่อีกจุ่มหนึ่งครับ ว่าแม่นเบิดไปแล้วเนาะ สาวก้อย
จ้ะ มาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาสวยเนาะ
มื้อนี้มาฮอดป่า 7 โมงครับ
ว่ามันสิ
7 โมงกว่า
อุ้ย ดอกแบบงามจ้ะ
ดอกจูมมันสาวก้อย บ่ อันนี้เนาะ แมงเจาะครับ ทางนี้แบบบ่งามปานใดเนาะ
ปวกทางนี้เป็นปวกกิน
ปวกกินดอกมันครับ ปวกเจาะ คันงามๆนี่สิ
คักขนาดเนาะ บ่าวนะ
คักอยู่เนาะ
แต่ว่าอันนี้ก็หลายเติบอยู่เนาะ โพนนี่ ปวกกินเพิ่นจ้ะพี่น้อง
คันปวกเพิ่นกินดอกสิงามอยู่เนาะ
จ้ะ
ดอกฮ้อหลุดฮ้อลุยไปครับ จูมหนึ่งครับ ออกใหญ่ๆกันเนาะ
จ้ะ โอ้ย โอ้ย
ดอกเพิ่นหลุดเนาะ คันงามๆนี่เนาะ
จ้ะ
คันดอกเพิ่นสมบูรณ์ครับ
ไอ้โพนซะแท้ๆคือเป็นแนวนี้เนาะ ที่เก็บวางหันตีนโพนน่ะแบบงามจ้ะ
เกิดในโพนปวกเจาะเนาะ
จ้ะ โอ้ เบิ่งทีละจ้ะพี่น้องพุ้น
ที่ได้แต่ดอกมันเนาะครับ
แต่เสียดายอะ
มีแต่จูมครับ
แต่ว่าเพิ่นกำลังจูมเด้เนาะ ปวกเจาะได้อยู่นี่ โพนเดียวกันอยู่เนาะ ดอกเห็ดบ่คือกันจ้ะ
เกิดเทิงโพนซะแถบดอกบ่งามเนาะ
จ้ะ มันตีนโพนบัดดอกงามเนาะ
เบิ่งดีละครับปวก
ถ้าแม่น
ปวกเจาะเพิ่น
ถ้าแม่นปวกบ่เจาะเพิ่นจะพี่น้อง งามขนาดนี้นี่ พู้น นี่จะจุ่มๆเลยบ่าวนัด โอ้ย
เอาทางใดเอาจูมมันย้อนก็ได้ อันนี้จูมมันครับ
จูมมัน โอ้ปวกคือกันเนาะนี่
แม่นอยู่บ่บ่แม่นบ่
แม่นอยู่เด้อละบ่าวนัด พู้นเป็นอีกสีจังหนึ่งเนาะ
แต่ว่าเลาะขอบโพนคือจังดอกงามอยู่ครับ
อยู่นี่ตีนโพนจ้ะ
อันดอกแนวนี้เนาะ
จ้ะอันดอกแนวนี้เบิดดู เอ้า อันนี้ก็ปวกกินคือกันเลยพี่เบิ่งแม่บ่าวนัดโอ้ย
ดอกเพิ่นหลุดก่อนเนาะ
จ้ะเสียดายที่ดอกมันเป็นแนวนี้จ้ะบ่สันงามขนาดจ้ะพี่น้อง
ดอกไปพอดอกขาไปพอขา
ดอกอยู่ส่วนดอกจ้ะพี่น้อง
โพนใหม่เนาะ
จ้ะ
โพนขางกันครับ
โพนนี่คือเกิดบ่หลายเนาะ พออีกแล้วจ้ะ
ย่างมาโพนนี่มาพออีกครับ
แต่ว่าโพนนี่งามเด้เนาะข้างล่างเพิ่นหากไม้หลายเนี่ย
กำลังงามเนาะ
จ้ะเมื่อวานก็สิบ่เห็นเนาะ
ว่ามันเบิดไปแล้วก็ยังมีอยู่ครับ
โอ้ย
ยังดอกงามอยู่เนาะ
ดอกกำลังงามบ่าวนัด
แต่ว่าออกเป็นจุ่มเนาะ
จ้ะ บ่ทั่วแห้งปานใดเนาะ โอ้ย เหมือนสิบ่พอจ้ะพี่น้องมื้อนี้
นาแลครับ โอ้ย พี่น้อง
โอ้ย พอได้เห็นจ้ะพี่น้อง
เมื่อวานบ่เห็นเนาะ โอ้ย เป็นสันเลยครับ
เป็นสันเลยจ้ะ สิเลือกเอาแต่ดอกเพิ่นเอาได้เนาะ
ดอกเอาบ่ได้ก็มีเนาะ บานแห้งครับ
เนาะ ข้างทางจ้ะพี่น้อง
เมื่อวานนี่คือสิงามอยู่เนาะ
จ้ะ อันนี้มาทางนี้เนาะเมื่อวาน
เมื่อวานก็บ่ได้เลาะหามาทางนี้ครับ โอ้ย เปื่อยเลยครับ
แกงได้อยู่บ่ล่ะนี่ เบิ่งจุ่มนี่บ่นะ ตูมเพิ่น โอ้ เป็นตาเสียดายเนาะ มันพอเมื่อวานจ้ะพี่น้อง
ยังสิงามอยู่เนาะ
จ้ะ
ผึ้งดำครับ ละโงกเหลืองครับ
พ้อละโงกเลยจ้ะพี่น้อง
เริ่มแล้วบ่เนาะ
จ้ะ
เทื่อว่าอยู่นี่ออกมื้อสองมื้อนะ ทางอื่นก็น่าจะออกเนาะ
ลุ้นกันเบิ่งจ้ะพี่น้อง จักมื้อสองมื้อเนาะ เพิ่นสิเกิดบ่จ้ะ
ผึ้งขาลายครับ ผึ้งขาลายครับ
ดอกใหญ่ๆ
ถ่านน้อยครับ ฮ่มนี่ดอกงามเนาะ
จ้ะ
เกิดบ่หลายปานใดครับ
พี่บ่าวนะ
รอบนี้ก็เกิดบ่หลายปานใดเนาะ
จ้ะ เห็ดหน้าแล้งก็เบิดแล้วจ้ะพี่น้อง ดอกมันบ่ได้ ก็สิเป็นเห็ดถ่านนะเนาะยังมี
เห็ดปวกก็ไปนำหาก็บ่เห็นเนาะ
จ้ะ
เลาะหาเบิ่งเห็ดถ่านครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นเห็ดถ่านเนาะ
จ้ะ ค่ะ นี่บ่าวนะ ดอกตูมเพิ่น กำลังงาม กำลังงามเลยเนาะดอกซ้ำนี่ ดอกใหญ่แฮะ
เอาไปต้มไปนึ่งเนาะ
จ้ะ
เฮ็ดแจ่วต้มจ้ำครับ
แจ่วส้มๆจ้ะ หรือไปกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเด้เนาะ เห็ด
ต้มกินกับตำบักหุ่งครับ แกงก็ได้เนาะ จุ่มหนึ่งครับ
ดอกจุ่มๆเนาะ บ่าวนัด ใช่ไหม โอ้ย ดอกนี่ โอ้ย ได้ขายาวๆ เลยเนาะ
เกิดคักๆ นี่ ฮ่มเดียวนี่เต็มตาเนาะ
จ้ะ
นี่ออกบ่คักปานใดครับ
เป็นหาบจ้ะพี่น้อง ฮ่มนี่
จุ่มหนึ่งครับที่นี่ ดอกกำลังพอดีงามครับ
มันจะจูมเลยจ้ะ
เห็ดปวกอีกโพนหนึ่งครับ
ปวกอยู่นี่โพนหนึ่งจ้ะพี่น้อง
ตั้งใจนำหาบ่เห็นเนาะ
จ้ะ ขี่รถผ่านพอดี
ขี่รถมานำทางมาพ้อไอ้โพนข้างทางครับ เพิ่นก็ออกบ่ไกลทางแฮงปานใดเนาะ
จ้ะ รถเพิ่นมาทางนี้เด้อจ้ะพี่น้อง จังได๋ก่อน
เสียดายแต่ว่าปวกเจาะดอกเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ดอกหลุดดอกอันนี้ไปครับ คันดอกสมบูรณ์นี่สิงามครับ
งามขนาดเนาะ
เป็นเกือบเบิดทุกโพนเนาะ
จ้ะ
ที่ดอกเพิ่นหลุดออกครับ แมงเจาะ ปวกเจาะ
โพนนี่ก็หลายเติบอยู่จ้ะพี่น้อง
แนมมาเห็นสองดอกก่อนเนาะ
มีได้ระบาดนะทางสมบูรณ์ดีอยู่ โอ้ย เอาบ่ได้
ดอกบักใหญ่เนาะ
จ้ะ
ดอกอ้วนแฮงครับ จูมมันเห็ดปวกตาบคือกันเนาะ มื้อนี้หมานเห็ดปวกเนาะ
จ้ะ ว่ามันสิบ่พอแล้วเด้เนาะ
เก็บไปเก็บมาก็เคิ่งตาครับ หม่องละจุ่มสองจุ่มเนาะ เพิ่นบ่ได้ออกแบบยายเลยครับ
บ่ได้เตรียมโพนแฮงเนาะ
ออกเป็นจุ่มเนาะ จุ่มละ 5 ละ 10 ครับ ก่อแดงครับ
ดอกงามเนาะ
ดอกกำลังงามเนาะ
จ้ะ
สีบ่แดงแฮงปานใดครับ
ดอกพอดีเลยจ้ะพี่น้อง ซ้ำนี่
จูมหนึ่งครับ ผึ้งขาลายครับ
หลายดอกที่เป็นบ่าวนัด
ดอกกำลังงามเลยครับ เกิดยังทันเต็มที่ปานใดเนาะ
จ้ะ
ยังห่างๆอยู่ครับ เห็ดเผิ้ง
พี่จ้ะ ขา
ฮ่มเดียวเนาะ
จ้ะ
หลายดอกอยู่ครับ หนาครับ
นับดอกกันเลยเนาะมื้อนี้
ก่อเหลืองครับ แกงแซ่บคือกันเนาะ
จ้ะ
เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับ มาสรุปยอดได้ยอดหมานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า เบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้อง หมานอยู่เด้อจ้ะ มื้อนี้หมานกว่ามื้อวานเลยเนาะ เห็ดปวกนี่ก็พ้อหลายโพนอยู่จ้ะ คันแม่นดอกเพิ่นงามเบิดเนาะ คือสิเต็มกะตาจ้ะพี่น้อง ก็มีทั้งดอกงามแล้วก็ดอกแมงดอกปวกกินแน่จ้ะพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะเห็ดปวก ส่วนตานี่เฮาก็เต็มกะตาจ้ะพี่น้อง หลักๆเลยเป็นเห็ดถ่านเนาะ เห็ดถ่านน้อยจ้ะ ก็ได้เป็นเห็ดกอแดงจ้ะ เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดหน้าแหล่ เห็ดแดงหนา อย่างละนิดละหน่อยจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่ายังได้ยังหมานอยู่จ้ะมื้อนี้ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละจ้า ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่ายังได้ยังหมานอยู่เนาะสาวก้อย
จ้า
หมานกว่าเมื่อวานอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้เห็ดปวกก็พ้อหลายโพนอยู่ครับ คันเพิ่นดอกงามๆเบิดก็คือสิเต็มตาคือสาวก้อยว่าเนาะ
จ้า
นี่ดอกปวกกิน ดอกหลุด ดอกอันนี้ไปก็หลายดอกครับ เคิ่งต่อเคิ่งครับ ก็ดอกงามๆเพิ่น ก็ยังถือว่าได้ว่าหมานอยู่ครับ เอาละครับ สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้บ่าวนัดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นำครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปใหม่ๆครับพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดกับสาวก้อยขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ